ตั้งแต่เด็กยันโต แม่โบก็อ่านหนังสือนิทานให้ลูกฟังมาโดยตลอด เริ่มอ่านนิทานให้ลูกฟังจำความไม่ได้แล้วค่ะคุณแม่คะแต่รู้ว่ายิ่งอ่านยิ่งสนุกยิ่งมันนะคะ ยิ่งเพิ่มคลังคำศัพท์ให้ลูกยิ่งสนับสนุนส่งเสริมให้ลูกนะคะ พูดได้พูดดีพูดเก่งพูดแบบสับแบบปังอลังการงานสร้างนะคะ ผ่านมาตอนนี้ 8 ปีกว่านะคะ ก็ยังอยากให้แม่โบนะคะ เล่าหนังสือนิทานให้ฟังนะคะ คือจริงๆนางอ่านได้แหละ แต่นางก็อยากจะอ้อนอยากให้แบบแม่เล่าให้ฟังอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ วันนี้นะคะ เป็นหนังสือนิทานคือเด้งดึงดังนะคะนกากายสิทธิ์นะคะนะดูลีลาแม่โบแล้วนิทานให้ลูกฟังว่าจะเป็นแบบสับขนาดไหนนะคะคุณแม่คะ
ดัสตี้
สัตว์ประหลาดตัวสีดำปิดปีเด้งดึงดังแล้วก็กระโดดกระดกกระแดก
พอลลี่
สัตว์ประหลาดตัวพองพองฟูฟูเด้งดึงดังแล้วก็กระเด้งกระเด็นกระดอน
เจอมี่
สัตว์ประหลาดรูปร่างพิลึกกึกกือเด้งดึงดังแล้วก็ขยับกระดุกกระดิกอ่านต่อเลยค่ะ เอาไว้ยังไงคะ วันหนึ่งเจ้าสัตว์ประหลาดทั้งสามเด้งดึงดังไปจนเจอ
เยลโล่
เจโลแมงกะพรุนน้อยตัวนิ่มนุ่ม <laughs> พวกมันอยากเข้าไปในตัวเจโลมากพอน่าจะกระเด้งได้สนุกสุดๆคิดแล้วก็จู่โจมเจโลทันทีเลยนิทานคือซื้อจากไหนก่อนนะคะ เด้งดึงดังนะกากายสิทธิ์นะคะเนาะซื้อจากไหนเลยเนี่ยจำความไม่ได้แล้วแม่หาซื้อได้เลย ซื้อจากไหน <laughs> โอเคลูกบอกว่าซื้อจากนี้ได้เลยค่ะแม่ตามนี้เลยนะจ๊ะไปนอนแล้วจ้า